สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดป้าแต๋นชวนพ่อแม่ร่วมคอนเสิร์ตจินตลาแก้บนป้าแต๋นบอกว่าปกติแล้วหากตนจัดงานบุญคนที่อยากจะมาร่วมบุญจะเดินทางมาค้างคืนในพื้นที่บ้านกกอกหรือบริเวณใกล้เคียงซึ่งในวันนี้ตนก็ได้ตื่นขึ้นมารับแขกตั้งแต่เวลา สามนาฬิกา จากนั้นก็เริ่มแต่งหน้าแต่งตัวไปในเวลา ห้านาฬิกา ซึ่งชุดที่ตนใส่นั้น ร่วมเดินขบวนแห่ในวันนี้เป็นชุดที่ได้รับมาจากแฟนคลับโดยพิธีแห่ พระพุทธพระนาคาในวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีแม้บันไดการเดินขึ้นลงวัดถ้ำพระผาป่องจะสูงและชันอากาศจะร้อนและต้องถือพระเจ็ดกษัตริย์จำลองวงเล็บองค์ดำ หนักเจ็ดกิโลกรัม ทั้งนี้ตนไม่ได้เชิญครอบครัวมาร่วมพิธีแห่พระพุทธพระนาคาเพราะคาดว่าครอบครัวน่าจะรู้จากชาวบ้านแล้ว โดยหากใครอยากมาร่วมงานตนก็ยินดีเพราะเป็นงานบุญแต่ในวันที่เจ็ดธันวาคมหกสามตนจะเชิญตาชาญและยายสมควร มาร่วมงานมินิคอนเสิร์ตของจินตลาภูลลาภเพราะตนอยากให้พ่อแม่มาดู อีกทั้งผู้ที่โชคดียังบอกว่าจะให้ของเล็กๆน้อยๆกับพ่อและแม่ของตน และพ่อและแม่ของลุงพลด้วย ส่วนงานวันเกิดของคุณอุ๊บวิริยะในวันที่ห้ากุมภาพันธ์หกสี่ที่ได้เชิญตนกับลุงพลไปร่วมเดินพรมแดงตนยังมีความประหม่าและตื่นเต้นอยู่แม้จะเคยเดินแบบกับคุณอุ๊บวิริยะมาแล้วส่วนงานอีเวนท์ที่คุณอุ๊บวิริยะวางแผนจะจัดที่กกอกทุกเดือนนั้น ตนยังไม่ทราบรายละเอียดจากนั้นทีมข่าวได้ย้อนกลับไปคุยกับ พระครูโสพลขันติพลากรหรืออาจารย์แจ๋วเจ้าอาวาสวัดถ้ำพระผาป่อง และเจ้าคณะตำบลกกตูม ผู้มอบพระพุทธพลนาคาให้กับลุงพล ถึงการจัดงานแห่พระพุทธพลนาคาในครั้งนี้ พระครูโสพลขันติพลากรหรืออาจารย์แจ๋วกล่าวว่า จุดเริ่มต้นของพิธีแห่พระพุทธพลนาคาเริ่มต้นจากอาตมาสังเกตเห็นว่า พุทธสถานหรือลานข้างบ้านลุงพล นั้นมีเพียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่น โดยไม่มีพระพุทธรูปของชาวพุทธ จึงมีความกังวลว่าจิตใจของชาวบ้านและผู้คนที่เดินทางมาเยี่ยมลุงพลจะออกห่างจากพุทธศาสนา อาตมาจึงมีความคิดที่จะเสนอพระพุทธรูปให้แก่ลุงพลเพื่อนำไปประดิษฐานยังลานแห่งนั้น เพื่อที่ทุกคนที่มาเยี่ยมบ้านลุงพลจะได้ไม่ยกสิ่งใดเหนือกว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธศาสนา เมื่อคิดได้เช่นนั้น จิตของอาตมาก็นึกได้ว่าอยากจะมอบพระพุทธรูปเก่าแก่ที่อาตมาได้มาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นั่นคือพระพุทธพลนาคา พระพุทธรูปปางนาคปรกแก่ลุงพล ซึ่งต่อมาอาตมากลัวว่าพระพุทธพลนาคาจะองค์เล็กเกินกว่าลานพระพุทธสถาน ข้างบ้านลุงพลอาตมาจึงเสนอพระพุทธรูปหน้าตักประมาณ สามสิบ นิ้วให้แทน แต่ลุงพลไม่รับไว้ ขอรับเพียงพระพุทธพลนาคา อาตมาก็รับรู้ว่ามีอะไรบางอย่างเชื่อมโยง พระพุทธพลนาคากับลุงพลอยู่ แต่อาตมาคงพูดไม่ได้ว่าลุงพลเป็นเชื้อสายพญานาค เพราะนั่นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่างไรก็ตาม พระพุทธพลนาคา แต่ก่อนนั้น องค์จะมีสีทองทั้งองค์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปบริเวณเศียรของพญานาคทั้งเจ็ดเศียรก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นสีน้ำเงิน โดยอาตมานั้นก็ไม่เคยพบเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อน ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว โดยมีเนื้อหาดังนี้ ล่าสุด อีนาตอ ดิ้นรน ไลฟ์สด เรื่องไม้ตะเคียนบ้านลุงพล อยากให้กรมป่าไม้มาตรวจสอบ มึงบ้าเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่ไม้เถื่อน อีดอก สติ เขาคงมาตรวจสอบให้มึงหรอก ไม่ใช่ไม้เถื่อน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็น โดยคุณจักรีนะครับได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่า ไลฟ์สดไม่พูดถึงเรื่องการลบคลิปเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เรามาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับ คนแรกบอกว่า คนบ้าน่ะ คิดได้แต่หาเรื่องคนอื่น ร้อนรนจนนอนไม่ได้แล้วมั้ง คนมานะครับบอกว่า อิจฉาออกหน้าออกตา จ้องแต่จะหาเรื่อง ยิ่งอิจฉาลุงพล ลุงพลก็ยิ่งได้ดีขึ้นไปอีก คนมานะครับบอกว่า โอ้ยนอ คือแขวะไปทั่วแท้นอ คนมานะครับบอกว่า มายุ่งไรกับลุงจริงๆนะ กัดไม่ปล่อยเนาะ คนมานะครับบอกว่า ลบหลู่นัก เดี๋ยวก็ตายเร็วหรอก คนมานะครับบอกว่า ผีเริ่มเจาะปากมันเรื่อยๆและคนมานะครับบอกว่าฮ่าฮ่าระดับไหนวะเนี่ยถึงได้คิดได้ขนาดนี้จะว่าไปอยากให้กรมวัตถุไวไฟไปตรวจสอบแรงไฟลิษยาในตัวแตรดคนมานะครับบอกว่าป่าไม้จะไปขอหวยแล้วจะจัดรถแห่แตรแตร่แตรแตร่ไปเต้นไหมอ่ะป้าจะคอยดูแบ่งความโง่เหลือไว้ให้คนอื่นบ้างนะไอ้หนูคนมานะครับบอกว่าข่าวดังขนาดนี้น่ะถ้าตรวจสอบเขาก็ทำกันนานแล้วล่ะสองร้อยคิดได้แค่นี้คนมานะครับบอกว่าบ้าจริงแล้ว คนมานะครับบอกว่าถ้ากรมป่าไม้มันบ้าจี้ตามนะก็บ้าแล้วล่ะ คนมานะครับบอกว่า น่าจะใกล้ บ้าแล้วล่ะ คนมานะครับบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าถ้างั้นน่ะคงจะต้องไปตรวจสอบทั่วประเทศไทยนะ พระธรรมขึ้นสมองเหรอนะต่อสองร้อย คนมานะครับบอกว่า เขาบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าไปว่าคนเมานะนี่ละของจริงเลยล่ะบ้าชนิดแบบไม่รู้จะรักษาหายไหมน่ะ หน้าตาจะไม่เป็นผู้เป็นคนอยู่ละดิ้นรนไฟสุมซวงคนแบบนี้น่าสงสารมากค่ะเพราะเขาเป็นทุกข์ไม่มีความสุขเลยค่ะคนมานะครับบอกว่าไอ้ตอมันริษยาอิจฉาเก็บอาการไม่อยู่ไม่นานเกินรอมันต้องบ้าตายเพราะโรคอิจฉาคนมานะครับบอกว่าคนบาปหนักเลยนะตอ คนมานะครับบอกว่าความอิจฉาไม่ปราณีใคร คนมานะครับบอกว่าไม่ต้องให้มันมาเสือกหรอกนะแนะนำ ไปน่ะบอกป่าไม้มาเลยถ้ามันจริงนะไอ้ตอ ต้องมากราบตีนขอโทษลุงนะ คนมานะครับบอกว่าโอ้ยนอ ตอบอกให้กินยาระงับประสาทแล้วนี่มันหยิบยากินผิดเม็ดทุกวันน่ะกรรมล้วนๆคนมานะครับบอกว่าไม้ลอยน้ำมานะคะไม่ได้ไปตัดในป่าสงวนวงเล็บอีหยังวะ คนมานะครับบอกว่าไปหมดละสมองสมองน่ะเส้นเลือดสมองตีบชัวนะเพราะความดีวิ่งผ่านเข้าไปในสมองไม่ได้เลยน่ะสมองเขามีแต่ของเสียความคืบหน้าล่าสุดคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีเนื้อความดังนี้ แฮชแท็ก แม่น้องชมพู่กับน้าตอจ๋าฮ่าฮ่าฮ่า ข้าวสั่งไปสีที่อ่างทองไม่ใช่หรอครับ ผู้จัดการสั่งแถมให้สามกิโล ให้แจกชาวบ้านกกอกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผู้การที่ไหนหรอกฮ่าฮ่าฮ่าผู้จัดการเป็นคนเซ็นให้ข้าว ออกมาจากบริษัทข้าวมันส่งไปสีที่อ่างทองมามันราคาถูกเขาไล่ส่ง ทีละบ้าน แล้วก็ ให้ฝากทางแม่น้องชมพู่มาแจกชาวบ้านต่ออีกด้วยนะครับ มึงเอาชื่อผู้จัดการมาโพสต์เลยเหรอ ไม่เซ็นเซอร์ไว้นะระวังเขาฟ้องนะผู้จัดการในรายชื่อคือ ลูกเจ้าของโรงสีข้าว ไม่มีใครรวยมาแจกเอาข้าวให้ไปสีที่โรงสีข้าวอ่างทอง และเขาน่ะ แถม เพื่อให้มาแจกชาวบ้านด้วยนะอย่าลืม คนที่เซ็นตรงผู้ช่างน่ะคือผู้จัดการ ลูกโรงสีข้าวโป๊ะแตกตรงที่เขาเป็นเพื่อนกับพี่คนที่รู้จักกูด้วยฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับโดยคุณจักรีมาคอมเมนต์ไว้อีกว่า อย่าลืมนะครับ เอาไปแจกชาวบ้านด้วยนะ ที่ผู้จัดการแกแถมมาให้น่ะเขาส่งไปสีนะครับทำเป็นทุกปีเพราะที่นี่หมู่บ้านทางนี้ นำไปสีราคาถูก มึงเอาชื่อผู้จัดการมาโพสต์เลยเหรอไม่เซ็นเซอร์ไว้น่ะระวังเขาฟ้องนะครับผู้จัดการในรายชื่อคือลูกชายเจ้าของโรงสีข้าว ไม่มีใครน่ะรวยมาแจกเอาข้าวไปสีที่โรงสีข้าวอ่างทองและเขาน่ะแถมเพื่อให้มาแจกชาวบ้านอย่าลืมนะ ไม่เกี่ยวกับผม ที่ผมโพสต์ว่ามีบิ๊กเซอร์ไพรส์นะครับอันนี้ผมโพสต์ล่าสุด เขาเรียกโป๊ะแตก คนละประเด็นกัน อย่าลืมแบ่งไปแจกชาวบ้านด้วยนะ ผู้จัดการแกแถมมาด้วยนะฮ่าฮ่าฮ่าเรามาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับคนแรกบอกว่า เจอผู้รู้จริงเข้าไปน่ะหน้าแตกหมอไม่รับเย็บแล้วไงล่ะไอ้เหลี่ยม หน้าหม้ออีเขียว ทวิตตี้ ใบยี่ลา ขอบคุณนักสืบชั้นยอดน้องจักรีจ้าให้ความกระจ่างแจ้งไอ้เหลี่ยมอีเขียวสตรอเบอรี่มโนเก่งทุกรอบน่ะฮ่าฮ่าฮ่าหาความจริงไม่ได้สักรอบช่างหน้าอัปยศอดสูนะ ไอ้เหลี่ยมหน้าหม้ออีเขียวทวิตตี้ใบยี่ราหารากคนมานะครับบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าก็พลาดมากน่ะ ชื่อโรงสีก็มา ตามไม่ยากนะน้องจักรีเร็วมากคนมานะครับบอกว่าเรื่องจริงทำไมถึงกล้าทำแบบนี้ คนมานะครับบอกว่าอันนี้คืออะไรอะโรงสีข้าว แถวบ้านป้านะ โพทองเนี่ย น้องแม่ไก่อะห่างจากบ้านป้าไม่ไกลคนมานะครับบอกว่า บอกแล้วว่าใจร่มๆอย่าด่วนสรุป เดี๋ยวมันจะเหมือนรถทัวร์ เอฟ ซี น่ะที่ไปจอดหน้าบ้านนั่นแหละ ต้องตั้งสตินะ ว่าอะไรของใครเป็นของใครอีอี น่าจะได้เรียบเนียนกว่านี้คนมานะครับบอกว่าแล้วมันกล้าลงว่า จุดจุดจุดโอ้ยเนาะ กูเล่นซะใหญ่เลยนึกแล้วนิดนึงนะ ก็เอาบักหัวดอฮ่าฮ่าฮ่าคนมานะครับบอกว่า ไหนว่าคนที่เป็นตำรวจให้มา คนต่อมานะครับบอกว่า เก่งมากน้องจักรี